นายบุญธรรมภาคโพหรือเชฟบุญธรรม ผู้เคยครองตำแหน่งแชมป์เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยหลายสมัย เตรียมผลักดันให้ผักขะแยง หรือผักกะแยง ผักพื้นบ้านที่ชาวอีสานรู้จักกันเป็นอย่างดี ให้เป็นผักขะแยงผงออกไปสู่ตลาดต่างประเทศ ซึ่งจะเป็นการสร้างรายได้ที่ดีให้กับเกษตรกรตามไปด้วย ซึ่งผักขะแยงเป็นผักที่ปลูกง่าย มีกลิ่นหอมฉุน ชาวบ้านมักนำมาใส่อาหารประเภทคาว ประเภทต้มแกง และอื่นๆ รวมทั้งการกินเป็นผักเครื่องเคียง นายบุญธรรมภาคโพหรือเชฟบุญธรรมได้กล่าวว่าขณะนี้ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ในการพัฒนาและทำการศึกษาวิจัย เพื่อพัฒนาและแปรรูปผักขะแยง จากผักธรรมดาให้เป็นผักขะแยงผง เพื่อให้ง่ายและสะดวกต่อการนำไปใช้ปรุงอาหาร และง่ายต่อการทำตลาดทั้งในและต่างประเทศ อีกทั้งนอกจากจะสามารถนำไปใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารคาว เพื่อสร้างกลิ่นที่ชวนรับประทานแล้ว อย่างเพื่อให้สามารถนำไปใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องดื่ม เช่น ชา และเครื่องดื่มอื่นๆได้อีกด้วย ซึ่งหากพัฒนาได้สำเร็จ โอกาสที่จะผลักดันผักขะแยงเข้าสู่ตลาดสากลก็จะง่ายขึ้น เพราะที่ผ่านมาตรฐานในฐานะเชฟอาหารญี่ปุ่น ได้เดินทางไปหลายประเทศ เบื้องต้นไม่ต่ำกว่า 6 ประเทศ ที่หากโครงการนี้สำเร็จสามารถนำไปเข้าสู่ตลาดได้เลย อย่างไรก็ตามปัจจุบันตนได้ให้ม.อุบลเป็นผู้ดำเนินการไปหลายเดือนแล้ว โดยเฉพาะในแง่ของการศึกษาวิจัย เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการรับประทานสะดวกต่อการใช้ โดยเฉพาะการนำมาใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องดื่ม จำเป็นต้องรู้ว่าจะมีผลต่อผู้บริโภคหรือไม่อย่างไร หากมีการดื่มในปริมาณมาก ซึ่งหากสำเร็จในอนาคตจะนำไปสู่การส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ปลูกผักขะแยงกันอย่างเป็นล่ำเป็นสันต่อไป
ตอนนี้ก็คือเข้ามาศึกษาก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณนะครับอาจารย์อนุเอกนะครับของม.อุบลนะครับที่ท่านให้ความกรุณาแล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับให้เรา ได้เข้ามาดูนะครับแล้วก็ท่านก็ช่วยวิจัยนะครับต้องขอบพระคุณมากๆจริงๆนะครับสำหรับม.อุบลนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของ เรากำลังศึกษาว่า ถ้าออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยแบบดายเป็นยังไงแบบผงเป็นยังไงนะครับซึ่งเราก็ทดลองหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าผลิตภัณฑ์ของผักกะแยงมันไปได้หลายทิศทางนะครับแต่ว่าเราก็อยากได้ทิศทางที่ เป็นที่ยอมรับแล้วก็ออกมาถึงผู้บริโภคนะครับแล้วก็การจับ มาใส่อาหารนะครับการเก็บรักษาการบริหารจัดการนั่นแหละครับให้ได้ง่ายแล้วก็ได้ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการศึกษาหลายๆรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบดรายนะครับหรือว่าแบบผงนะครับหรือว่าแบบน้ำมันในอนาคตสกัดเป็นน้ำมันในอนาคตนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในขบวนการครับ คือผมมองว่า ผมมองว่าโครงการนี้นะครับโครงการของผักกะแยงที่ผมกำลังพยายามที่จะพัฒนานะครับแล้วก็ยกระดับผักกะแยงของบ้านเราเนี่ยนะครับถ้าวันหนึ่งสำเร็จแล้วนะครับว่าสิ่งที่เราวิจัยแล้วก็จะออกสู่ตลาดได้นะครับซึ่งผมก็มองว่าจะเป็นการช่วยเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคเหนือนะครับซึ่งมีผักกะแยงค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเรา วิธีการเราก็คือแค่เอามา เพาะเลี้ยงเขานะครับมาปลูกนะครับไม่ต้องไปรอตามฤดูกาลแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้ผมว่าน่าจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับแบบว่าเมื่อก่อนเราก็คิดว่าผักกระแยงเยอะแล้วมูลค่าไม่มีนะครับแต่เมื่อไหร่ที่วิจัยเสร็จทำอะไรเสร็จนะครับการตลาดเสร็จนะผมว่าจะเพิ่มมูลค่าให้ กับผักกระแยงของเราได้ดีมากนะครับแล้วก็จะช่วยเหลือเกษตรกรในแง่ของแบบเพาะปลูกนะครับแล้วก็หาตลาดนะครับซึ่งผมนะครับก็มีหน้าที่ที่จะต้องหาตลาดให้นะครับแล้วก็ โรงงานที่ผลิตนะครับแล้วก็หาตลาดแล้วก็กระจายออกไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศนะครับแล้วก็ออกสู่ตลาดโลกนะครับ